สวัสดีครับแม่ครัวมล
สวัสดีค่ะพี่น้องที่น่ารักทุกท่าน
อันนี้เฮ็ดหยังกินเนาะคือสีงามเลยครับ
อ้าวกับคนงามกับสีงามเหรอวะ
ว้าโต
งามบ่พี่น้อง
งามจ้า <laughs>
<laughs> งามไปเบิดเลย
เจ้าขูดอหย่างนั้น
แครอทจุค่ะแครอท
คือสีงามจะมากบักฮุงเมืองนอกติล่ะ
จ้าแครอท
พี่น้องว่าตัวงามเลยี
ส สวยมาก
สีสวยมากเลย
มันจะตำอันนี้ตำไซมอน
โอ
ไซมอนเหร้อเฮิรนยังก็
ตำปลาแซลมอนแซลมอน
แซลมอน เอิ้นบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาโอเคค่อยเบิ่งกันครับ
เอิ้นบ่เป็นดอกเอิ้นบ่เป็น
ใช้ปลาแซลมอนเจ้า
อันนี้204 บาท ซื้อมาสองอย่างสองอัน ไม่ใช่สองอย่างสองอันคือซื้อมาแบบสองอัน
วางเรียงกันสวยๆอันนี้167
อันนี้ร้อยเท่าไหร่
168
168 บาทพี่น้อง
ใช้มันต่างกันตรงไหนล่ะ
มันก็จะชิ้นเล็กกว่ากันไง
ใส่พี่น้อง
นี่ไง
อ้วน โอ้โหสวยงามมากโอเคครับทำไมสีเหมือนกันกับแครอทเลย เอาเบิ่งเอาก้างเอาก้อนที่เป็น
ก็เอาแครอทมาฝาก
ต้องทำการเอาก้างเอาก้อนพี่น้อง
ทำการเอาหนังออกก่อน อันนี้ของมะนา
ครับ
อันนี้ของพ่อ
โอเคครับ
ซื้อคนละอัน จะได้ไม่ต้องแย่งกัน มะนาเพราะว่ามันต้มใส่เข่าให้น้องให้อีหละ เอาหนังมันออกกันเด้อ
โอเคครับ ลงไปเลยเลยพี่น้องเฮ็ดยากวะนั่ง โอ้เนื้อได้หลายพี่น้อง
มันบ่มีเล็บไง
ได้เวลาหนังมัน หนังมันก็หนาอีพี่น้อง อันนี้เอาก้างออกทีพวกนี้
หนังนาป่ะ มันคือบ่มีกลางบ่ตรวจสอบกัน สดถูกด้วยซื้อที่แมคโคร บ่แพงนำเด้อพี่น้องเอ้ย มันด้วย
ด้วย
มีดใหญ่
มาต้องให้น้องต้อยก่อน งามนะพี่น้องครับ สีเดียวกับแครอทเลย พี่น้องอันนี้ ทำการตำกันเลยครับใส่บะพริกกระเทียมแป้งนัวเข้าไป โขลกพี่น้อง หวานมะนาวเข้าไป ปลาแดกขาดไม่ได้ โอ้ย แค่เห็นก็มันแล้ว เห็นไหมพี่น้องโอ้ยน้ำปลาฟงใส่กล่องเลยพี่น้อง เอา ใส่น้ำตาลพี่น้องอันนี้น้ำตาลได้พี่น้องว่ามันแป้งนัวเด้อ โอ้ยสีน้ำคือแห้งคอหลอดนะ เอาพี่น้องใส่อย่างเดียวครับบัดนี้ ใส่ บักหุ่งเมืองนอกลงไปครับผม ตามด้วย ปลาพิเศษ คนเอาได้พี่น้อง คนเอาได้เลยพี่น้อง โอ้ยสีสัน จากสีส้มๆงามๆมันเป็นถือน้ำมันต่ำมาเดี๋ยวเปลี่ยนสีแล้วพี่น้องโอเคครับผม โอเคมาโอ้ยพี่น้องเป็นไงครับ เป็นไงพี่น้อง ผักก็โรยด้วยผักผักกับผักจากห่างหมดเด้อไม่ใช่ธรรมดา ไปพี่น้องเฮา แซ่บๆนัวๆน้ำกันครับผม เอามาพี่น้องมาเฮา สวัสดีครับพี่น้องที่น่ารักเรียบร้อย <laughs> กินกับลูกสาวเขาแล้วครับ น้อยซิมบ่ <laughs> ไปเหมือนกันนะ เอาพี่น้องมาไหม ตำแซลมอนเขาสาวมนเลี้ยงครับ น้ำมะขวัญนี่ผีมัด แบบ เป็นไงลูกล่ะ แต่ละตอนสายใจ อากาศช่วงนี้กำลังดีพี่น้อง5 โมงแลง มือถือพริก แม่โก้เราพ่อซื้ออยู่พี่น้อง พี่นี่ใส่100 กว่าบาท200นะครับ อันโดนกินเยอะนึง ปลาตัวนี้ว่าไปก็ลืมซื้อมัน เข้ากันขนาดเลยผักกันเนี่ย สีกับแครอทไปแยกกันกับพวก แมงวันเพื่อนรักนี่ครับเอ้ย หยัง เต็มเสียเหลี่ยม แซ่บอีหลีพี่น้องเลย รสชาติมันบอกบ่ถูกนะ ที่ว่ามันเป็นปลานอกเขาบ่ค่อยได้กินเนาะ แซ่บคือเขาเจ้าว่าที่สมมันแพงอยู่แบบ หืม มาตดใส่กันแบบนี้ฮะ <laughs> ตดใส่ฟองเดียวเนี่ย มันยังใช้ใหญ่กว่า นอนมาก่อนนี่พี่น้อง น้อยน้อยมึงกล้องให้อ้ายในแป๊บเดียว ยังเดินอยู่บ่กล้องเฮาแป๊บเดียวไอ้รบกวนนะ
น่าจะยังอยู่นะ
ว่ามือถือตัวนี้ครับมันฮ้อนอะมันตัดเองนะพี่น้องไปกินอิ่มแล้วกล้องไม่ได้ถ่าย <laughs> โอ้ยที่ไรแต่ห้านะพี่น้อง
ก็ดังแล้ว
ไม่ทางหรอก จะมาหมื่นบาทตับหมดรอบ
ไปล้างดีกว่า
นั่น เอาสิ้นปลานิ่นมาตำไว้ในกี่ได้วะพี่น้อง จะต้องเฮ็ดให้สุกเนาะปลานิ่นเนาะ น้ำมาขวดนี่พี่น้องมันเก็บมันค่อยไหม อิ่มนะพี่น้องมันครับทุกไทย
ได้รับของไหมที่เราฝากไว้
ครับทุกไทยพี่น้อง ไปก่อนไม่คลิปหนากันแพ้กันอย่าลืมกดติดตามกดติดตามใครกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเป็นกำลังใจครอบครัวทันตาสวัสดีครับ